คนส่วนใหญ่มองเราเป็นคนยังไง เรามาฟังคำนายของชาวธาตุไฟกันครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมองคุณเป็นคนยังไงนะครับ ทั้งคนใกล้ชิด คนที่สนิท ทั้งแฟนนะครับ รวมถึงคนที่ร่วมงานกับคุณนะครับ เขามองคุณเป็นคนยังไงบ้าง เรามาฟังคำนายกันครับ สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้จะพูดถึงธาตุไฟกันนะครับ ได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะครับ ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมองคุณเป็นคนยังไงนะครับ แล้วก็มองถึงนิสัยของคุณเนี่ยเป็นคนยังไงบ้าง เรามาฟังคำนายกันครับ ผมจะเปิดทั้งหมด 3 เซตนะครับ เซตละ3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขามองแล้วเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะครับผมนะอ่ะเริ่มต้นที่เซตแรกนะครับ ต้องบอกเลยว่าชาวธาตุไฟนะครับสำหรับคนอื่นแล้วเนี่ยค่อนข้างมองว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจครับ มีความลังเลในใจเนี่ยค่อนข้างสูง และเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะให้คุณค่ากับเรื่องงานเนี่ยเท่าที่ควรนะครับ ถ้าถามว่าคนที่ร่วมงานกับคุณเนี่ยทำงานกับคุณเนี่ยเขามองว่าคุณค่อนข้างเหลาะแหละเกี่ยวเรื่องงานนะครับและการตัดสินใจเนี่ยเป็นไปอย่างยากนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่ามันจะมีผลกระทบเรื่องงานโดยตรงนะครับ ถ้าเป็นในระดับหัวหน้าระดับหัวเจ้านายนะครับ หรือว่าในระดับที่คนที่โตกว่าเราหรือคุณวุฒิมากกว่าเราเนี่ยมักจะมองว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างการตัดสินใจเนี่ยยากนะครับ แล้วก็เป็นคนที่การตัดสินใจได้น้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาสำหรับตัวเราเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นการร่วมงานกับคนอื่นนะครับ กล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือกล้าตัดสินใจนะครับ จะทำให้คุณก้าวหน้าและประสบความสำเร็จมากกว่านี้นะครับนะอ่ะเซตที่ 2 เป็นยังไงบ้างนะครับ คนส่วนใหญ่มองคุณว่าเป็นคนยังไงนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยกล้าตัดสินใจและเป็นคนคิดเยอะคิดมากนะครับ วิตกกังวลนะครับนะคิดซับซ้อนนะครับ หรือว่าคิดเยอะเกินไปนะครับ ขี้เบื่อนะครับ แล้วก็นี้เป็นอะไรที่มันตอบตัวเรานะครับได้มากที่สุดนะครับ ออกแสดงทางสีหน้าเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าในระดับเจ้านายและระดับหัวหน้าแล้วเนี่ยค่อนข้างมองเราว่าเราเป็นคนคิดเยอะเกินไปนะครับ จะทำอะไรก็ยึกยักไม่กล้านะครับ แล้วก็มีความกลัวอยู่ใจค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เป็นคนขี้เบื่อง่าย ไม่เอาการเอางานอันนี้ ผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นอะไรที่ยากนะครับสำหรับคนที่จะร่วมงานกับคุณนะ เพราะว่าเขาจะมองคุณออกทันทีนะครับ ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะครับ ต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองใหม่นะครับเซตสุดท้ายนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคนอื่นนะครับที่เขามองเราเนี่ยว่าเราเป็นคนยังไงนะครับ แต่ว่าดีหน่อยที่ว่าตัวเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำงานได้ใช้ได้นะครับ แต่ก็ไม่ถึงว่าเป็นคนทำงานได้ดี แต่เป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ ถ้าถามว่าเพื่อนก็มองว่าเราเป็นคนที่หนึ่งในคนที่สำคัญนะครับในกลุ่มก้อนนะครับ แต่ถามว่าจะสนิทกับเราที่สุดไหมผมตอบเลยว่าไม่นะครับนะ เพราะตัวคุณเองอย่างที่บอกไปว่าเป็นคนหล่อแหละและเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยนะครับนะ คนที่เข้าหาเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกกับเราเนี่ยไปในทางที่น้อยลงมากๆนะครับ แต่ถามว่าเรื่องงานเนี่ยก็พอใช้ได้นะครับ พอที่จะราบรื่นไปได้ แต่ถามว่าถ้าปรับปรุงเปลี่ยนนิสัยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จและก้าวหน้าในชีวิตมากกว่านี้ทั้งการงานความรักและความสำเร็จนะครับผม